ผม ได้ยินข่าวธรรมะติดดิน อันนี้ก็พูดอยู่ครับเอ๊ะธรรมะติดดินธรรมะอะไร ก็เลยไปลื้อหาใน YouTube ใน Google แล้วพอได้ ศึกษาของท่าน มันกระแทกเข้าไปใน ในในจุดที่ผมคิดว่ามัน คือผม ผ่านตรงนี้ไปโดยที่ว่า ท่านให้ของท่านเนี่ยตอนท่านบอกต้องแวะดูตรงนี้ก่อน <laughs> ก็เลยรู้เลยอ๋อตรงนี้มันเป็น มันเป็นเออมันมันสามารถคู่กับการฝึกหรือการปฏิบัติในทุกๆสายได้หมดเลย เผลอๆเจอของท่านเนี่ย เหมือนกับเจอของหนักๆที่แบบ เพศใหญ่ๆไม่ใช่หนักใหญ่ๆข้างหน้านี่ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ครบเลย ก็เลย พอฟังของท่านแล้วโอ้ ยังต้องมาหน่อยแล้ว
ก็ถึงเวลามั้ง
ใช่ครับ
คนที่จะมาที่นี่ถึงเวลานะอาตมาถึงไม่ได้ออกประเทศที่ไหนไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไป
เมื่อปีที่แล้วก็ลงเขาแค่คนเดียว
อ๋อ
ลงจากที่เนี่ย
เหรอคะ
อยู่ที่นี่ตลอด
อ๋อ
ทุกปี ทุกปีก็ลงพระพระธรรมดาที่สำคัญจริงๆ
ส่วนเรื่อง
ไปแสดงธรรมก็นอกจากครูบาอาจารย์มาไหว้วานแบบที่บังคับไม่ไปไม่ได้จะไป ก็เคยไปแสดงธรรมแทนครูบาอาจารย์แค่สองหน พิษณุโลกหนกรุงเทพหน
อ๋อ
ที่ออกไป
อ๋อ อยู่นี่ตลอดเหรอคะ
ตอนนั้นก็อยู่นี่ ตอนนั้นก็อยู่นี่คนที่ถึงเวลา
อืม
เขาจะมาที่นี่เอง ส่วนมาแล้วเขาจะได้อะไรขึ้นไปนะครับมันก็เป็นแล้วแต่ เหตุปัจจัยของเขา
ครับ
เขาจะได้แค่ไหนก็
อืม อืม
ต้องถึงเวลาจริงๆเป็นกลไกธรรมชาติเลย กลไกธรรมชาติถ้าตรงไหนก็หากันดี
จริงๆครับพอฟังของท่านแล้วเนี่ย
มันมากเป็นดิน
จะแทกเลยเออไอ้ย่าเราหลุดตรงนี้ไปได้ยังไง
เดี๋ยวมีหนังสือแจกก็เป็นมีอยู่ห้าเล่มตอนนี้หนังสือห้าเรื่องเดี๋ยวอย่าลืมทวง
ใช่ ครับ
พอดีไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ผมก็รับราชการมาเกือบจะสี่สิบปีแล้ว ตอนนี้ห้าสิบแปดแล้วเป็นตำรวจอยู่ครับ
โอ้
ท่านอย่าแปลกใจนะตำรวจทำไมชอบธรรมะ อันนี้มันเป็นเรื่องผิวๆมันเป็น อะไรของมันแต่ว่าสัญชาตญาณเดิมเนี่ยผมชอบความสงบ มันก็เลย ค้นหาอยากจะ ทำในสิ่งที่คิดว่ามันติดตัวมา จนกระทั่งถึงเวลาแล้วก็ ไขว่คว้าไปเรื่อยครับ ไขว่คว้าไปแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็ หลายท่าน นำมาประพฤติปฏิบัติสำหรับการทำงาน จนกระทั่งพอแล้วการทำงานคราวนี้เอาจริง <laughs> เอาจริงแล้วได้เวลาแล้วเพราะว่าผมคิดว่าอายุขนาดนี้ ถ้าจะมารอให้ ซึ่งพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ ตอนนี้ก็ ตำแหน่งสูงสุดตอนนี้ก็รองผบตรผมบอกเฮ้ย ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วไม่เอาละ <laughs> พอละขอ ใช้เวลาอีกประมาณสักยี่สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีที่ว่ามีชีวิตเนี่ย ใช้ปัญญาทางธรรมแล้วปัญญาทางโลกไม่เอาแล้ว จบแล้วครับอันนี้ก็มาเจอของท่านธรรมะติดดินท่านนี้ก็พูด แต่เขาเขาพูดให้หูผมฟังนะครับผมเอ๊ะมันอะไรวะธรรมะติดดิน ก็เลยเป็น search Google เอ้าเฮ้ยมันมีนี่หว่า
ไม่ได้ไม่ได้เปิดให้ดูพูดดูด้วย
แต่เป็นเสียง ลูกศิษย์หรือว่าท่านมีทีมงานอัด
เนี่ย เป็นลูกศิษย์มันไม่เคยเจอกันเลยนะคนที่อ่านเนี่ย
อ๋อ
เขาแค่
ครับ
แค่เคารพนับถือเขาก็ช่วยอ่านให้
อันนี้พอเรา
อ่านที่บ้านเขาเขาเป็นเภสัช
เภสัชใช่ไหมฮะ
อ่านขาย
เสียงดี
มีร้านขายยา ตอนหลังนี่ธุรกิจเขามันรัดตัวไม่มีเวลาก็เลยอ่านได้แค่นั้น ธรรมดาหนังสือมีอีกหลายเล่มที่เขายังไม่ได้อ่าน อ่านได้แค่ประมาณสองร้อยสามร้อยตอน
อ่า แล้วก็เลยค้นหา
ตอนลึกๆยังไม่ได้อ่านเลย แต่นี่เขาไม่มีเวลาเราก็เกรงใจเขาเขาอ่านให้ฟรีเขาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเองด้วย ไมค์เมยเครื่องบันทึกเสียงเครื่องอะไรต่างๆตัวเขาทั้งแฟนเขา
เขาอัดที่บ้านเขาไปอัดที่บ้านใช่ไหม
จากร้านเขาเป็นร้าน
อ๋อ
ร้านเภสัชร้านขายยา
อยู่ที่ไหนคะหลวงพ่อ
ปทุมธานี
โอ้โห ธุรกิจ
อยู่ตรงปทุมเลย
นี่ผมก็เลยมาตามหาเสียงเนี่ย นั่นคือเสียงผู้หญิงบอกเอ๊ะแล้วเสียง สมสุโขภิกขุท่านเอ๊ะเสียงยังไงอะไรรู้เลยอ้าวเจอท่านแล้วเสียง ถึงได้รู้ว่าโอ้ อันนี้ฟังจากท่านแล้วเนี่ย มัน ในช่วงระหว่างฟังท่านเนี่ย ผม มี รู้สึก นิ่ง ฟังแล้วมันเข้า แล้วก็ไอ้ข้างๆใครอย่ามายุ่ง <laughs> คือมันกำลังจะพุ่งตรงไปในเส้นที่ท่านแนะนำเลย ก็เลยรู้ว่าเอ้าไอ้ที่เราเรียนมาครูบาอาจารย์ที่ผ่านๆมา ใช่หมดเลย และท่านก็สามารถจะเอาของท่านเนี่ยเอาไปแทรกในจุดที่ผมมองข้ามไป ได้หมดเลยครับจนกระทั่งรู้ว่า เฮ้ยไอ้ทั้งหมดนี่ ของท่านเนี่ยแหละ มันน่าจะเป็น จะเรียกว่าเป็นต้นกำเนิดหรือเป็นฐานของการ เข้าก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครปฏิบัติมาแล้วเนี่ย ไปถึงขั้นตอนไหนก็แล้วแต่ ย้อนกลับมาของท่านเนี่ยมันแน่น และมันทะลุลงไปในเรื่องของ หลังจากชีวิตของผมแล้วเนี่ยเออนี่แหละใช่ตัวกูของกูเนี่ย มันชัดเลย